โตโยต้าเผยโฉมรถยนต์ไฟฟ้าคันจริง Toyota BZ4X ที่จะขายจริงในปีหน้าเรียบร้อยแล้วที่อเมริกา สวัสดีครับพี่น้องชาว Easy Car วันนี้จะพาไปดูความเคลื่อนไหวของรถไฟฟ้าของ Toyota นะครับ ที่เพิ่งเปิดเผยตัวจริงที่จะขายจริงในอเมริกาเมื่อวานนี้เอง แต่ก่อนที่จะไปรับชมขอคนละ 1 ไลค์และ 1 ติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานขอบคุณมากครับ เมื่อวานนี้นะครับได้มีการเปิดตัว Toyota Corolla Cross นะครับโฉมอเมริกา และได้มีการนำ Toyota รถไฟฟ้าเจ้า Toyota BZ4X มาโชว์ในงานนั้นด้วย นั่นก็คือโฉมที่จะขายจริงในปีหน้านี้ หลังจากที่เปิดตัวรถคอนเซปต์ในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์เมื่อวันที่ 19 ที่ผ่านมานี้นะครับ และวันนี้เราก็จะได้เห็นตัวเป็นๆและก็ตัวที่จะขายจริงๆในปีหน้าเรียบร้อยแล้วสำหรับรถไฟฟ้าของ Toyota คันแรกนั่นก็คือ BZ4X โดยรูปลักษณ์ที่ออกมาขายจริงนะครับ แทบจะไม่ได้ต่างกับรถคอนเซปต์เลย อาจจะมีการเปลี่ยนบางมุมเล็กๆน้อยๆนะครับ ด้านในก็จะเปลี่ยนพวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัยกลมรุ่นใหม่นะครับ ไม่ได้เหมือนรถคอนเซปต์ที่เปิดตัวไปด้านนอกนะครับได้รับการออกแบบโดยผนึกภาพลักษณ์ความเป็นสปอร์ต ได้รับการใส่ใจรายละเอียดในหลักการอากาศพลศาสตร์มาไว้ในรถคันนี้อย่างเต็มที่และก็ครบครันนะครับผม รวมไปถึงด้านท้ายของรถมีการติดตั้งสปอยเลอร์หลัง รวมไปถึงการออกมาด้วยรูปทรงท้ายลาดทรงคูเป้ นี่ก็จะสื่อถึงความพยายามของ Toyota นะครับในการออกแบบให้ตรงกับหลักอากาศพลศาสตร์ให้มากที่สุด โดยที่ภายในห้องโดยสารของ Toyota นะครับถูกออกแบบมาอย่างสปอร์ต ผสมผสานความทันสมัย เริ่มจากการออกแบบพวงมาลัยแบบ 3 ก้านนะครับ ทรงใหม่ที่มีความกว้างและก็ล้ำเหนือชั้นไปอีกขั้นหนึ่ง การควบคุมการปรับระบบอากาศ และการเชื่อมต่อ Infotainment ทั้งหมดนะครับทำจากหน้าจอกลาง ตกแต่งด้วยพลาสติกสีดำเงา โดยที่ทีมงานออกแบบของ Toyota นะครับ ได้ออกแบบพื้นห้องโดยสารให้มีความเรียบมากที่สุดเพื่อความสะดวกสบายสูงสุดของตัวรถของผู้ใช้งานนะครับ ส่วนทางด้านระบบการขับเคลื่อนนะครับ ยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะครับ รวมถึงระยะทางต่อชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้เท่าไหร่ ตอนนี้ Toyota ก็ยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะครับ ส่วนทางด้านราคานะครับ ด้านบอสใหญ่การตลาดของทาง Toyota ฝั่งอเมริกานะครับ ได้เปิดเผยว่ารถคันนี้จะมีช่วงราคาในการที่จะแข่งขันได้อย่างแน่นอน โดยจะไล่เลี่ยกันกับรถของทาง Ford Mustang Mach-E นะครับ รถไฟฟ้าของค่าย Ford นั่นเอง ซึ่งราคาที่อเมริกาก็จะราวๆ 1,200,000 บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่สูงอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าจะนำเข้ามาทำตลาดในบ้านเรานะครับ ส่วนในบ้านเราจะได้ใช้ Toyota BZ4X เนี่ยในไม่เกิน 1-2 ปีข้างหน้านี้แน่นอนนะครับ ยังไง Toyota ก็น่าจะทำตลาดในบ้านเราอย่างแน่นอน ก็เอาใจช่วยนะครับ อยากเห็นรถไฟฟ้าของค่าย Toyota ออกมาวิ่งในท้องถนนเร็วๆนะครับ เพื่อที่จะให้มีการพัฒนาและก็ส่งเสริมพลังงานเรื่องสิ่งแวดล้อมนี้ให้เยอะมากขึ้นนะครับ พี่น้องชาว Easy Car คิดเห็นยังไงครับกับรถยนต์คันใหม่ โฉมที่จะขายจริงของ Toyota รถไฟฟ้าคันแรก ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้เห็นเป็นคนแรกๆสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ